สวัสดีครับ พี่แซม Spellbook นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางร้านที่เป็นซองใส่การ์ด หรือเรียกว่า sleeve นั่นเอง แต่จะเป็นหลังทึบนะ เป็นซองยี่ห้อที่ทาง Spellbook จัดทำมาเพื่อให้น้องๆใช้ซองที่มีความทนทาน แต่ซองตัวนี้ยังไม่มีชื่อผลิตภัณฑ์นะ เดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมประกวดชื่อผลิตภัณฑ์ตามหลัง และเดี๋ยวแจกซองไปให้ใช้ งั้นเรามาแนะนำผลิตภัณฑ์กันเลย ซองจะมีทั้งหมด สอง ขนาด จะเป็นขนาดแบบมาตรฐาน MTG Summoner Pokemon ที่จะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบหกคูณเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ไซส์ขนาด small ไซส์เล็กสำหรับการ์ด Battle Spirit Vanguard อะไรพวกนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบสามคูณเก้าสิบ มิลลิเมตร สองตัวนี้มีคุณคุณสมบัติหลักๆ คือไม่มีกรดและ PVC ให้ความรู้สึกสบาย สบายมือเวลาแบบ suffer ขอบแน่นเหนียว ป้องกันรอยขีดข่วนในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเอามีดกรีด อันนี้อาจจะป้องกันไม่ได้นะ อาจจะทะลุเลย เหมาะสำหรับใช้ในการแข่งขันเพื่อการแบบ suffer ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่นับเรียงการ์ดนะ งั้นเรามาดูสีของ product กัน โดยทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีอยู่ ห้า สีหลักๆ ก็คือสีดำ สีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง และสีขาว ไซส์ไซส์ใหญ่จะมีสีใส อ่า เป็น clear เป็น clear อันนี้เราสามารถใช้เป็นซองใส่การ์ดปกติ อ่ะ อันนี้คือใส่ Summoner มานะ อันนี้คือใส่ อ่า มิคาเอล เดอะอาร์คแองเจิล จากชุดไตรอัมพันธ์ไว้ที่เป็นฟอยล์ อ่า ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราใช้ไปเป็นซองคลุม มันจะคุม sleeve Vanguard และ battle ได้ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดสีหลังทึบธรรมดาใส่ซ้ำนี่ อันนี้สีขาวนะ พอดีว่า ตัวพี่เองอวยสีขาวมากเพราะสีขาวมันสวยจริง แล้วก็ อันนี้ไซส์ small ใส่ Battle Spirit อยู่ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะมา test ความทนทานให้ดู อ่ะ แกะออกมาเลย อันนี้เป็นซองที่พี่แกะใช้ไปแล้ว แต่อันนี้เป็นอันนี้เป็นซองใหม่นะ เพราะว่า พี่ซื้อตอนนั้นที่เข้ามาพี่ซื้อไปร้อยซอง แล้วก็มันมีอะไรเหลือ นี่นะ อืม เราดึงกันให้ดูสดๆเลยนะ เอ้ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู สีขาว อันนี้สีขาวแบบ small ที่ใส่ Battle Spirit อยู่นั่นเอง อ่ะ อันนี้คือ test ให้ดูหน้ากล้องแต่จริงๆอ่ะ มันมีอันนึงที่พี่ถ่าย test ไปแล้ววันนั้นถ่าย test ไปเสร็จปุ๊บแล้วนิ้วล็อก ไป ต้องการนิ้วนิ้วล็อกไว้นิดนึง อันนี้คือขาวแบบ ไซส์ใหญ่ไซส์มาตรฐาน ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือดึง ดึงกันให้ดูเลย โดยราคาจำหน่าย จะอยู่ที่ห้า อ่า หนึ่งแพ็คจะมี ห้าสิบ ซอง ห้าสิบ ซอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ หนึ่งร้อย ซอง สองแพ็คจะ สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ที่อ่าเราจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ ติดต่อมาทางทาง Facebook พี่แซม Spellbook ก็ได้ หรือ แฟนเพจ Spellbook Cafe and Card ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจแนะนำให้เอาไปลองนะครับ ราคาไม่แพง แล้วได้ของคุณภาพดีแน่นอน เพราะพี่ ลองเรื่องซองมาค่อนข้างเยอะมาก จน ต้องหาของตัวเองออกมา เพื่อให้มันถนัดมือที่สุด ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบ product ตัวนี้ ก็แนะนำเพื่อนๆเข้ามา เข้ามาได้ครับ มีของอยู่ ตลอด โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม